สวัสดีครับ วันนี้เพจปลัดพากินพาเที่ยว จะมาเยี่ยมชม ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติภูสะดอกบัว ที่พบหนึ่ง สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้า อุบลราชธานีนะครับ แต่ที่นี่เขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติภูหมู อยู่ที่ อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับ ดูครับ บรรยากาศ เกินคำจะบรรยายครับ เหมือน เหมือนในนวนิยายเลยครับ ภาพ
ตักได้ตักดีเนาะเจ๊งบเจ้า
เป็นภาพเหมือนในนวนิยายเลยนะครับ สวยงามครับ มองไกลๆ เป็นทุ่งนา สวนปาล์มสวนยางพารานะครับ ขอบคุณ ธรรมชาติที่สร้างสรรค์ให้เห็น ภาพสวยงามแบบนี้นะครับ ข้างล่างก็จะมีหมู่บ้านอยู่นะครับ
เดี๋ยวแม่ต้อยสิไปเฮ็ดเอ่อคู่สมัยเก่ากับสมัยปัจจุบัน
ดูครับ มีหมู่บ้านด้วยนะครับ ข้างล่าง
เออเดี๋ยวสิเอาตอนนั้นกับตอนนี้ใส่คู่กันไปให้เบิ่ง ก็ตลกค่ะ
ฝั่งขวามือที่กำลังซูมไปนั่นคือทางอำเภอ เลิงนกทานะครับ บรรยากาศขณะนี้ก็เวลา สี่โมงเย็นนะครับ บรรยากาศเริ่มเย็นสบายนะครับ ดูครับ ลมเย็นไหมครับ ดูใบไม้ปลิวก็รู้เลยว่าลมแรงมากนะครับ ศาลา พักผ่อนนะครับยังเหมือนเดิมครับ เมื่อสามสิบปีที่แล้วยังไงก็ยังงันอยู่นะครับ มีแท้งน้ำนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ขึ้นมา พักอาศัยนะครับ บรรยากาศหน้าหนาวครับ หน้าหนาวก็มาแล้วนะครับ ชาวนาคงเก็บเกี่ยว เสร็จแล้วนะครับดู ตรงกลางครับ ตรงกลางนั้น น่าจะเส้นระหว่างนิคมคำสร้อยกับ ทางอำเภอเลิงนกทาครับ เส้นนั้นผมจำได้ว่าเป็นเส้นเคยขับรถยนต์ผ่านนะครับ มันจะมีก้อนหิน อยู่ตรงกลางนะครับ มีต้นหินตรงกลางนะครับ เส้นนี้ เส้นนี้ก็จะผ่านทาง อ่างขี้เหล็ก นะครับ เข้าอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ สถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่พักของทหาร ที่มาสู้รบสมัยสงครามเวียดนามนะครับ ก็จะมาพักมาสร้างสนามบินอยู่ที่ ตำบลโคกสำราญอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ ก็ฝาก แฟนเพจ เอฟ ซี ทุกท่านครับถ้ามีโอกาสได้เยี่ยม มาผ่านมาทาง มุกดาหารนะครับ แวะเข้ามา ตั้ง จี พี เอส ขึ้นมานะครับมาดูวิว ที่สวยงามนะครับ ฝากขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามเพจปลัดพากินพาเที่ยว นะครับ วันนี้ สวัสดีครับ